Forza นะครับสามห้าศูนย์นะครับ ติดตั้งไฟสปอตไลท์นะครับ รุ่น ห้าสิบ วัตต์นะครับ ใต้ไฟหน้าแบบนี้นะครับ ไม่ต้องเจาะรถนะครับ แล้วก็ไฟจะปรับตั้งได้หมดนะครับ ทั้งซ้ายขวาแล้วก็ ขึ้นลงนะครับผม อันนี้แปลงขายึดโดยทางร้านเองนะครับ แสงไฟหน้าเดิมครับ ไฟต่ำครับ สูงต่ำพร้อมกันครับ แล้วก็ไฟพาร์ทนะครับ พาร์ทของเรานะครับจะเป็นสูงอย่างเดียวนะครับ เวลาใช้งานนะครับ กดปุ๊บ เปิดต่ำอยู่จะตัดเป็นสูงให้แบบนี้นะครับ คนจะได้เห็นเราชัดเจนขึ้นนะครับผม อ่าหรือถ้าไม่เปิดนะครับ เวลาเรากดพาร์ทนะครับ ก็จะติดเป็นเหลืองอย่างเดียวนะครับ หรือคุณจะเปิดไฟสูงค้างไว้นะครับ ก็จะเป็นเหลืองอย่างเดียวแบบนี้ครับ อันนี้ใช้ในกรณีที่ฝนตกหนักหรือมีหมอกหนานะครับผม ส่วนอันนี้เปิดได้ตลอดการเดินทางไม่ว่าจะในเมืองนอกเมืองนะครับ เพราะว่าคัตออฟคมนะครับ ตัวนี้นะครับ เปิดต้องไม่มีรถสวนหรือ ต้อง อ่า ต้องไม่มีใครสวนทางเราอ่ะพูดง่ายๆแต่เราจะเห็นถนนได้ยาวยาวมากขึ้นนะครับ เพราะมันมีทั้งสูงทั้งต่ำนะครับผม ประมาณนี้ครับ ห้าสิบ วัตต์ตอนนี้กำลังฮิตเลยนะครับ สนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ทั้งดวงเล็กทั้งแสงกว้างนะครับ ความเข้มก็เกือบเท่า หกสิบ แล้วนะครับ เพราะต่างกับ หกสิบ แค่ สิบ วัตต์เองนะครับผม